ห้า นาทีก่อนคุณหลับคุณคิดอะไรอยู่ มันสำคัญเพราะจะกำหนด แปด ชั่วโมงที่คุณหลับ คลิปนี้จะอธิบายความสำคัญของ ห้า นาทีก่อนนอน ที่จะทำให้การนอนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คลิปนี้มาจากคลิป five Steps to Attract What You Desire with Doctor Wayne Dyer จากช่อง Hay House ห้า นาทีสุดท้ายก่อนนอน คุณอยากใช้เวลานี้อยู่กับจิตแบบไหน จมอยู่กับความคิดว่า ฉันทำไม่ได้ หรือฉันทำได้ ไปเป็นเป็นเวลา แปด ชั่วโมงข้างหน้าขณะคุณนอนหลับไหม คุณอยากใช้ ห้า นาทีนี้คิดว่ามันจะไม่มีวันสำเร็จสำหรับฉัน หรือคิดว่ายังไงก็สำเร็จ คุณอยากใช้เวลาคิดถึงเหตุผลที่ทำให้คุณไม่มีความสุข ทำให้คุณโกรธ หรือคุณอยากจะคิดถึงสิ่งที่นำความสุขและความเบิกบานมาสู่ชีวิต ถ้าคุณใช้เวลา ห้า นาทีก่อนนอนคืนนี้ เตรียมตัวจมอยู่กับสิ่งที่ทำไม่ได้ สิ่งที่ผิดพลาด สิ่งที่ไม่ชอบใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา คำพูดคนนั้นคนนี้ทำให้คุณโมโห คุณหงุดหงิด หรือการจราจรที่ติดขัด หรือความรู้สึกว่าไม่มีอะไรจะสำเร็จได้แน่ๆ ในขณะที่คุณหลับ จิตใต้สำนึกจะทำงาน ถ้าคุณมีเวลา แปด ชั่วโมง หรือ หนึ่งในสามของชีวิต เพื่อกำหนดว่าคุณจะรับมือกับชีวิตที่เหลืออย่างไร พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร และถ้าคุณโปรแกรมตัวเองก่อนนอนด้วยการคิดถึงสิ่งที่ไม่ชอบ จักรวาลจะส่งประสบการณ์ที่ตรงสิ่งที่คุณไม่ชอบกลับมาให้ สิ่งที่คุณไม่ต้องการ สิ่งที่คุณหายไป สิ่งที่คนอื่นมีแต่คุณไม่มี จากคำพูดของทอโร่ ถ้าคุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ในทิศทางของความฝัน และพยายามใช้ชีวิตตามที่คุณจินตนาการไว้ คุณจะพบกับความสำเร็จที่ไม่คาดคิดในเวลาธรรมดา ความสำเร็จจะตามคุณมา เรื่องของลูกแมวในตรอกที่ไล่งับหางตัวเอง เพราะไปเรียนจากโรงเรียนแมวมาว่า ความสุขอยู่ที่หาง ถ้าจับได้ก็จะมีความสุขตลอดไป แมวแก่บอกว่า ฉันไม่ได้เรียนหนังสือ แต่รู้เหมือนกันว่าความสุขอยู่ที่หาง ความต่างก็คือ ฉันพบว่าเมื่อฉันใช้ชีวิตตามที่ต้องการ ความสุขจะตามฉันไปทุกที่ ผมใช้ชีวิตแบบนี้ และเรียนรู้จากมาสโลว์ตั้งแต่เป็นนักศึกษาปริญญาเอกในวัย ยี่สิบ เมื่อคุณปล่อยวางผลลัพธ์ ทำตาม passion และฟังเสียงหัวใจ คุณจะได้รับการนำทางที่ต้องการ ตราบใดที่คุณยังคิดเหมือนพระเจ้า ซึ่งก็คือ ฉันจะรับใช้ได้อย่างไร แทนฉันจะได้อะไร หรือฉันจะทำอะไรให้คุณได้บ้าง แทนฉันจะได้เท่าไหร่ การคิดแบบนี้คือความหมายของชีวิต ชาวบุชแมนในทะเลทรายคาลาฮิรีพูดถึงความหิวสองแบบ ความหิวเล็กๆที่ต้องการอาหารสำหรับใส่ท้อง และความหิวใหญ่ที่ต้องการความหมาย ไม่มีอะไรทำให้มนุษย์ขมขื่นได้ เท่ากับการมีชีวิตที่ไร้ความหมาย การค้นหาความสุขไม่ผิด แต่สิ่งที่ปลอบโยนจิตวิญญาณยิ่งกว่าคือความหมาย เพราะความหมายเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เมื่อสิ่งที่คุณทำมีความหมาย คุณจะไม่สนว่ามีความสุขหรือทุกข์ คุณจะรู้สึกพอใจ ไม่โดดเดี่ยวและเป็นส่วนหนึ่ง ในวัย เจ็ดสิบ ปี ผมรู้สึกว่าการยืนอยู่ที่นี่คือการทำตามทางธรรมที่ผมเลือกไว้ก่อนมาเกิด เหมือนพระเจ้าถามว่า อยากทำอะไรในชีวิตนี้ ผมตอบว่าอยากสอนการพึ่งพาตัวเอง พระเจ้าจึงตอบว่า งั้นเราจะส่งเจ้าไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพื่อเรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง และเมื่อผมพบสัมผัสประสบการณ์นั้น ไม่มีใครทำให้ผมไขว้เขวได้ ทุกคนคือชิ้นส่วนของพระเจ้า มีพลังมหาศาล สิ่งที่คุณตั้งใจ ถ้าคุณคิดและทำตามแนวทางของพระเจ้า แทนที่จะหมกมุ่นกับความโลภ คุณจะดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้ คุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ได้ในสิ่งที่คุณเป็น จินตนาการคือที่ที่คุณวางสิ่งที่อยากดึงดูดเข้ามาในชีวิต ผมทำสิ่งนี้กับลูคีเมียทุกวัน ผมไม่ต่อสู้หรือโกรธมัน ผมเชิญให้มันจากไปก็ได้ถ้ามันต้องการ หรืออยู่กับผมอย่างสงบและรัก ผมรู้ว่าเมื่อถึงเวลา ผมจะละทิ้งร่างกายเมื่อถึงเวลา ผมไม่กลัวและสงบกับทุกสิ่ง ทุกสิ่งเกิดขึ้นเริ่มจากจินตนาการ ถ้าทุกสิ่งที่เคยมีเริ่มจากความคิด คุณต้องจินตนาการตัวเองอยู่ในสภาพที่ต้องการ กฎแห่งการลอยตัวไม่ได้มาจากการคิดถึงสิ่งที่จม กฎแห่งการบินไม่ได้มาจากการคิดถึงสิ่งที่อยู่บนพื้น ผมเคยคุยกับช่างภาพที่บอกว่าฉันจะไม่มีวันรวย ผมถามว่าอยากรวยไหม เขาบอกใครไม่อยากล่ะ แต่ตัวเขาเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ คุณอยากใช้จินตนาการซื้อสิ่งที่ไม่ต้องการไหม ถ้าคุณมีเงินล้านและซื้อของที่ไม่ชอบ บ้านคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เพราะคุณใช้ความคิดกับสิ่งที่ไม่ต้องการ กฎแห่งการลอยตัวไม่ได้มาจากการคิดถึงสิ่งที่จม กฎแห่งการบินไม่ได้มาจากการคิดถึงสิ่งที่อยู่บนพื้น ผมเคยคุยกับช่างภาพที่บอกว่า ฉันคงไม่มีวันรวย ผมถามเขาว่าอยากรวยไหม เธอบอก ใครจะไม่อยากล่ะ แต่เธอเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ คุณอยากใช้จินตนาการซื้อสิ่งที่ไม่ต้องการไหม ถ้าคุณมีเงินล้านซื้อของที่ไม่ชอบ บ้านคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ต้องการ เพราะคุณใช้ความคิดกับสิ่งที่ไม่ต้องการ อย่าคิดถึงสิ่งที่ขาดหายถ้าคุณไม่อยากให้มันคงอยู่ มาถึง ห้า ขั้นตอนเพื่อทำให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางสิ่งที่ต้องการในจินตนาการ จินตนาการสิ่งที่อยากดึงดูด จงยึดมั่นภาพนั้น ขั้นตอนที่สอง ใช้ชีวิตราวกับได้มันมาแล้ว ทำราวกับสิ่งที่ต้องการมาถึงแล้ว ตอนผมเขียนหนังสือเล่มแรก ผมเห็นว่ามันถูกแปลเป็นหลายภาษา มีแต่คนอยากซื้อมัน ผมไม่เคยคิดว่ามันจะไม่สำเร็จเลยสักครั้ง ขั้นตอนที่สาม สมมุติความรู้สึกของความปรารถนาที่สมหวังเรียบร้อยแล้ว จากเนวิล ก็อดดาร์ด ครูผู้ยิ่งใหญ่สมมุติว่าสิ่งที่ต้องการเป็นจริง คุณรู้สึกถึงความมั่นใจในท้อง ในในความคิดของคุณในหัวของคุณ รู้สึกว่าความปรารถนานั้นสมหวังแล้ว การใช้ชีวิตแบบนี้ดูเป็นแฟนตาซี หรือมองโลกในแง่ดี แต่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง ขั้นตอนที่สี่ เลือกความสนใจที่เป็นคุณ คุณสามารถเลือกแบบที่คนอื่นเชื่อ คนทั่วไปเชื่อ หรือ หรือเลือกสิ่งที่คุณต้องการจะเชื่อ ผมเคยเจอวินเซนต์ เขาพูดติดอ่างตั้งแต่เด็ก ผมบอกให้เขาจินตนาการว่าตัวเองกำลังพูดได้คล่อง เขาลำบากแต่ทำได้ในจินตนาการ ผมบอกให้เขารู้สึกถึงความรู้สึกนั้นและยึดมั่นในมัน ขั้นตอนที่ห้า ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึก บรูซ ลิปตัน จากหนังสือเรื่อง Biology of Belief พูดว่าความคิดสามารถเปลี่ยนยีนได้ จิตใต้สำนึกไม่แยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ถ้าคุณคิดว่าทำไม่ได้ มันจะตั้งโปรแกรมให้ทำไม่ได้ ถ้าคิดว่าทำได้ มันก็จะตั้งโปรแกรมว่าทำได้ จิตใต้สำนึกควบคุมสิ่งที่คุณทำโดยไม่รู้ตัว เช่นการขับรถ เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งโปรแกรมให้มันดึงดูดสิ่งที่ถูกต้อง เอาล่ะมาถึงสิ่งที่ควรทำ ห้า นาทีสุดท้ายก่อนจะนอน คืนนี้ก่อนนอน ใช้เวลา ห้า นาทีตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ อย่าจมอยู่กับทำไม่ได้หรือมันจะไม่สำเร็จ อย่าเอาแต่นอนและคิดถึงสิ่งที่ทำให้ไม่มีความสุข แต่จงนึกถึงสิ่งที่ความสุขจะนำมาให้ เพราะถ้าคุณจมอยู่กับความผิดพลาด จิตใต้สำนึกจะทำงาน แปด ชั่วโมงขณะหลับ จักรวาลจะส่งสิ่งนั้นที่ตรงความคิดคุณมาให้อีก ฉะนั้นจงใช้ ห้า นาทีนี้ จินตนาการสิ่งที่ต้องการ รู้สึกว่ามันสำเร็จแล้ว และตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ดึงดูดสิ่งดีๆ จงใช้จินตนาการ สมมุติความรู้สึกของความปรารถนาให้สมหวังแล้ว ตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่ากระสับกระส่ายก่อนนอน ลองใช้วิธีนี้ก่อนนอน ห้า นาที ตั้งโปรแกรมจิตถึงสิ่งที่ไม่ต้องการ ไม่ว่าจะกังวลอะไรทั้งวันมา ขอให้ลืมมันทิ้งไป แล้วนึกถึงสิ่งที่ต้องการให้จะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้ แปด ชั่วโมงการหลับของคุณเนี่ย ไปดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการมาให้ได้ ขอให้หลับฝันดีในคืนนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ